สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังครับบิ๊กกี้ เฮามาเบิ่งหยังครับ เบิ่งหยังครับ เบิ่งแม็กซ์โคครับ นี่ครับแมคโครกำลังทำงานนะครับนำทีมโดย บอสตันครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับบอสตัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูแมคโครนะครับ แมคโครกำลังทำฝายนะครับนี่ครับ ทำฝายกั้นน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำ มีใช้ตลอดปีนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ตอนนี้กำลังอัดน้ำนะครับ อัดน้ำอัดน้ำอัดน้ำเพื่อที่ สูบน้ำออกแล้วครับ เทปูนนะครับครับ
น้ำไปใดอ่ะ
น้ำก็อีสูบออกไงหรอกนี่ครับ
สูบมาไว้หมดแล้ว
ทีมงานอีสานพาเพลินมื้อนี้เรามา
พ่อ
ปลูกผักหวานแล้วก็
สูบน้ำไปใดอะ
ดูแมคโคร นะครับ สูบน้ำใส่ฝายครับ นี่กำลังขุดอยู่นะครับ ขุดท่อนะครับ กั้นน้ำไว้นะครับ แล้วก็สูบน้ำนองตรงนั้นออกนะครับ เพื่อสิเฮ็ดฝายกั้นน้ำนะครับ ตรงนั้นเริ่มสูบแล้วนะครับ ถอยมาแล้วครับ ถอยมาแล้วครับ ถอยก่อนนะครับ ถอยมาถอยมา ช่วงนี้วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ปี 2564 นะครับ นี่ทำฝายกันน้ำนะครับ อยู่บ้าน อัดน้ำอยู่แล้วนะครับ อัดน้ำอยู่แล้วก็อีสูบน้ำออกนะครับที่นี่ สิทำเป็นฝายกั้นน้ำนะครับ ขึ้นไปทั้งรถเลย ขึ้นไปทั้งรถเลย อย่าพาน้องลงมา แมคโครเพิ่นดีแล่นแล้วนะ ขึ้นทั้งรถเนี่ยลูก รถพ่วง รถพ่วง พ่อท่านได้พาไปเดี๋ยวนี้
พี่จับตอนไหนอะ
จากน้อยนี่ละ เก็บปลาก่อนลูก เพิ่นกำลังสูบปลาอยู่ เริ่มสูบน้ำนะครับ อีสูบน้ำออกนะครับ นี่ครับ เริ่มสูบน้ำออกแล้วนะครับ น้ำใกล้สิแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันนะครับ ว่าปลาสิหลายบ่นะครับ ได้มีปลามาแล้วครับ หอยยังนะตา อันนี้หอยยัง
ปลากระแยง
หอยยังเนี่ย
ปลากระแยง
หอยปังบ่
หอยปัง
โอ้ หอยเชอรี่ครับ แล้วนี่ปลากระแยงครับ อย่าจับ อย่าจับ น้ำ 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 มันสิปัก
จับ จับมองหาง
มันตายแล้ว มันตอดปวดแต่ได้นะบอส เราคอยมาเบิ่งปลากันนะครับ เราเบิ่งปลาค่อนะครับ เห็นปลาลูกคอก คอกหนึ่งนะครับ อยู่นี่ บ่รู้สิกั้นไว้ได้ทันบ่เนาะ
จับไปยัง
ยังครับ เดี๋ยวรอเก็บปลาก่อนนะครับ
โอ้
นี่น่าสิมีปลาอยู่นี่
มีกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวนี้ห้าได้กินหมก เอาไปต้มก็ได้ ปลาซิวอะ ต้องปลาซิวด่างเขียวสิ
สูบปลาในกั้นคู
พากันออกมา ปลาคนที่เข้าไปในดอนเพิ่น โอ้ย เข้าไปได้เลยเนี่ย ก็อันเลี้ยงไปบ้านเลี้ยงไปวัดไปที่น้ำแห้งถึงบ่มาเฮ็ดเพิ่นดอก มันจมอยู่บักไม่พอ ไม่ปิด
ครับ น้ำสิเหลือประมาณเคียงหัวเข่าแล้วนะครับ ปลาบ่ครับ ปลาครับ ปลาเค็ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ โยนขึ้นมาแล้วครับ ปลาเค็งใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับ ได้แล้วครับ ปลาเค็งตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวใส่หม้อ วางไว้ก่อนนะครับ
ใส่ถุง ไปเอาถุงมาใส่ยังไง เอาคู่แม่บอส
โยนขึ้นมาแล้วนะครับ บอส บอส เก็บปลานะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนใหญ่สิเป็นปลาเข็งนะครับ นี่ใส่เครื่องคูโบต้านะครับ สูบขึ้นนะครับ ท่อพญานาคนะครับ เอาถุงใส่ปลากัน
เดี๋ยวปลาสมันใส่
เอาอมนี่เนี่ย นะครับ ปลายังครับ ปลายังครับ รุ่นๆ ครับ รุ่นๆ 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 โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อครับ โชว์ดูครับ นี่ ปลาค่อครับ ปลาค่อ
จับไปแล้ว ย้ายย้ายย้าย
ได้ปลาค่อครับ เอาให้ตาไปต้มเด้อเนี่ย เจ้าของแมคโครอะ ต้มกินเว้น
ซื้อดอกเอาไปให้ตาต้ม
เออ
พอดีละ ฮะ ไม่หันได้บ่
เก็บกัน เก็บใส่ถุงกัน นั่นแหละครับ ปลายังครับบัด ไหน จับเลยนะ โอ้ ปลาหลดครับ ปลาหลด แน่นอนเลยครับ ปลาหลดครับ ไปใส่ถุงครับ นี่ พรานบอสครับ พรานบอส
ไปทางพ้น
เอาไปล่าง
เก็บทีละตัวนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ
ตาเอ้ย แดง
โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บัส บัส
บ๊ายบาย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ดูดีงาม
ไปเข้าบ้านไป
ๆแล้วกดค้าง
ฝนสิตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับลำลาด้วยแมคโครครับ วิวนะครับ แมคโครไปยืนคู่ไป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ บิ๊ก เยี่ยมเลย
เยี่ยม